สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอย งวดวันที่ 18 ธันวาคม 64 นะครับ เมื่อวานนี้นะครับหวยลาวหวยฮานอยนะครับเข้าเต็มๆเลยนะครับทั้งลาวทั้งฮานอยนะครับ หวยฮานอย เมื่อวันที่ 17 นะครับ เข้า 57 เต็มๆนะครับปกติเลยนะครับเลขบนนะครับ 0330 เข้าเลขล่างนะครับ ของปกตินะครับ สูตรกำลังเดินดีมากนะครับ เข้าเต็มๆอีกแล้วนะครับหวยฮานอยนะครับ ส่วนหวยลาวนะครับผม ส่วนหวยลาวนะครับผม หวยลาวเข้า 02 นะครับ 02 เต็มๆนะครับ เข้าอีกแล้วนะครับงวดที่ 3 ต่อเนื่องเลยนะครับผม หวยลาวก็เข้านะครับ หวยฮานอยก็เข้าครับวันที่ 17 นะครับ อ่ะเรามาดู แนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 18 ธันวานะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับสูตร2ตัวตรงนะครับ ไปกับ บนล่าง มาดูที่นอยพิเศษนะครับ ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับผม เดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับผม นอยพิเศษก็จะมี 5 4 4 5 1 2 2 1ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ ของนอย พิเศษ จะมีเด่น5วิ่ง2มาดูที่นอย ปกตินะครับ ในปกติก็จะมี 08 80 15 51 ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งของปกตินะครับ ก็จะเด่น0วิ่ง1มาดูที่ VIP ก็จะมี 40 04 6 3 3 6ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เด่น0วิ่ง6ประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละหน่อยนะครับ บางวันก็ออกสับกันบางวันก็ออกตรง